รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันหยุดแบบนี้ใครที่อยู่บ้านกับครอบครัวแล้วอยากทำอาหารกินเองบ้าง แต่ไม่รู้จะทำอะไร เพราะต้องทำเยอะทำทีก็เหนื่อย วันนี้ CIY จะมาแนะนำสามเมนูที่ง่าย ที่ทำแค่หม้อเดียว แต่กินอร่อยกันได้ทั้งบ้าน เริ่มที่เมนูแรกกันเลย โกยซีหมี่ เริ่มที่เมนูแรกกันเลยนะครับ กับโกยซีหมี่นะครับ บ้านไหนสมาชิกเยอะเนี่ยแนะนำเมนูนี้เลยนะครับ กินได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งผู้สูงวัยนะครับ รสชาติกลมกล่อมกำลังดีทำง่ายมากๆ เดี๋ยวไปทำกันเลยนะครับ โกยซีหมี่นะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายเหมาะที่จะทำหม้อใหญ่ๆ กินกันได้ทั้งบ้านมากๆ เพราะว่าใช้เวลาเตรียมไม่นานนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะกินได้ทุกคน โกยแปลว่าไก่ ถ้าเราไม่ใช้ไก่ก็ไม่เรียกว่าโกยซีหมี่นะครับ โกยซีหมี่ก็คือราดหน้าไก่สไตล์จีนที่กินกับเส้นบะหมี่นะครับ ก็เรียกว่าโกยซีหมี่ไก่ ไก่ใช้อกไก่ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าหน่อไม้เป็นส่วนที่ขาดไม่ได้เลย เริ่มต้นทำเนี่ยเริ่มจากการหมักไก่ให้เข้าเนื้อก่อนสักหนึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ ลงหม้อทีเดียวนะครับปึ๊บหมักไก่กันเลย เริ่มจากการเอาไก่มาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ หลายคนนะครับอาจจะไม่ชอบอกไก่แต่วันนี้เนี่ยเราจะทำให้อกไก่เราเนี่ยสุกกำลังพอดี รับรองว่านุ่มมากๆ นี่เราใส่ไก่ไป เครื่องหมักเนี่ยง่ายๆเลย เริ่มต้นจากไข่ก่อน ใส่ไข่ขาวลงผสมเลยนะครับกับเนื้อไก่ที่เราหั่นเป็นชิ้นพอคำแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็ใส่เครื่องหมักที่เหลือลงไป มีแป้งมันนี่ใส่ไปด้วย แล้วก็พริกไทยหนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยใช้สักสองช้อนนะครับ กับปริมาณไก่ขนาดนี้ น้ำตาลก็สองช้อนชา แล้วก็มีน้ำเปล่า นี่ หกช้อน พอใส่หมดแล้วปุ๊บก็ใช้มือเนี่ยนวด เอาเขาไปพักในตู้เย็นอย่างน้อยนะครับหนึ่งชั่วโมง ให้รสชาติเนี่ยมันซึมเข้าเนื้อไก่นะครับ ไปพักกันเลย ตอนนี้นะครับไก่ที่เราหมักไว้เนี่ยก็เกือบจะได้ละเดี๋ยวเราจะมาเตรียมอื่นๆกัน เรามีหน่อไม้ ปี๊บนะครับ หาซื้อง่ายใช้ง่ายนะครับ ไม่ต้องเตรียมเหมือนหน่อไม้สด แต่เวลาเราทำเนี่ยเราต้องเอาไปลวกให้เขาคลายความขมก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำเดี๋ยวเรา เอาหม้อน้ำตั้งก่อนเลย หม้อแรกสำหรับทำลวกหน่อไม้ หม้อใหญ่สำหรับทำโกยซีหมี่กัน ส่วนอีกหม้อหนึ่งนะครับหม้อนี้ใส่น้ำสต๊อกไก่ที่เราทำมาก่อนล่วงหน้า โกยซีหมี่หรือว่าราดหน้านะครับจะอร่อยไม่อร่อย น้ำซุปเนี่ยคือหัวใจนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวหน่อไม้ปี๊บกันก่อนนะครับเราก็จะหั่นหน่อไม้ปี๊บเป็นบางๆก่อน หั่นหน่อไม้ปี๊บเป็นบางๆแล้วนะครับเราก็จะหั่นเป็นเส้น เห็ดฟางเนี่ยจะหั่นเป็นสี่ก็ได้หรือจะหั่นเป็นเป็นแว่นก็ได้นะครับเป็นแผ่น อ่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้เนี่ยลวกเลย ตอนนี้นะครับน้ำซุปของเราที่ใช้ทำโกยซีหมี่เนี่ยเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ที่เราหมักเอาไว้ลงไปเลยนะครับ พอไก่เริ่มสุกเนี่ยเราจะตักหน่อไม้ใส่เลยนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เห็ดที่เราเตรียมเอาไว้ เดี๋ยวเราจะปรุงรสเลยนะครับปรุงรสเนี่ยใช้น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็พริกไทยแค่นี้เองแล้วก็น้ำตาลนะครับน้ำมันหอยใช้หกช้อน ประมาณนี้ซีอิ๊วขาวนะครับก็ใช้ประมาณมากกว่าตัวน้ำมันหอยหน่อยหนึ่งแล้วก็น้ำตาล และที่ขาดไม่ได้เลยในโกยซีหมี่นะครับก็คือความเผ็ดร้อนของพริกไทยนิดๆปรุงให้ ติดเค็มนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องไปกินกับเส้นเดี๋ยวผมจะเพิ่มซีอิ๊วขาวเข้าไปนิดนึง เราจะทำข้นด้วยแป้งมันกันนะครับผมใช้แป้งมันเยอะมากค่อยๆใส่แป้งมันลงไปปรับความข้นตามที่เราชอบน้ำผสมแป้งมันไปไม่ต้องเยอะเอาเพียงพอให้แป้งมันของเราละลาย เวลาจะลงแป้งมันนะครับละลายแป้งมันให้เรียบร้อยแล้วค่อยๆเทใส่นะครับระหว่างเทนะครับเราก็ต้องคนด้วย ประมาณนี้นะครับอันนี้คือความข้นที่ผมคิดว่าเออพอดีละน้ำโกยซีหมี่น่าจะข้นขนาดนี้ทำข้นเรียบร้อยปิดไฟได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมหั่นท่อนไป นี่ประมาณหนึ่งนิ้ว พอใส่ต้นหอมไปแล้วนะครับก็แค่คนให้เข้ากันนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้เส้นบะหมี่ที่ลวกเรียบร้อยแล้วเอามาดาดกระทะนะครับให้มันเกรียมด้านสองด้านนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับใส่น้ำมันหน่อยนึงไม่ต้องเยอะตั้งไฟเลย เสร็จปุ๊บกดนะครับ พอเราได้จังหวะแล้ว เราก็กลับหมี่วุบปุ๊บว้าวสีสวยมากประมาณนี้กำลังดีเลยอันนี้จะได้ texture ความกรอบนอกนุ่มในของบะหมี่เรา นี่หั่นให้เป็นชิ้นพอคำ ตอนนี้นะครับทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับเส้นบะหมี่ของเราเกรียมข้างนอกข้างในนุ่มนะครับน้ำโกยซีหมี่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลย น่ากินไหมครับนี่เดี๋ยวผมขอชิมสักหน่อย อืม รสเนี่ยนะครับ กลมกล่อมกำลังดีไม่เผ็ดเหมาะสำหรับทุกคนในบ้านจริงๆเด็กๆก็กินได้บะหมี่ที่แบบกรอบนอกนุ่มในเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากๆไก่เนี่ยนุ่มกำลังดีมาก แค่นี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโกยซีหมี่นะครับทำหม้อเดียวกินได้ทั้งบ้านรับรองว่าจะอร่อยทั้งครอบครัวแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วกับเมนูแรกโกยซีหมี่ เอาเรียกพ่อแม่พี่น้องมากินเร็วอีกสองเมนูที่เหลือขนมจีนแกงไก่กับหมี่กะทิญวนใครที่ชอบกินช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ